วันที่ หก กุมภาพันธ์ คริสตศักราช สองพันสิบแปด คงจะเป็นวันที่อีลอน มัสก์ดีใจสุดๆ เมื่อจรวด Falcon Heavy ที่ติดตั้งรถยนต์เทสลาไปด้วย ปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จ ภารกิจนี้คืออะไร ไปรับชมกัน อีลอน มัสก์ ผู้ก่อตั้งบริษัทขนส่งทางอวกาศ SpaceX และบริษัทรถยนต์พลังงานไฟฟ้า Tesla Incorporated สร้างโปรเจกต์สุดว้าวให้กับโลกนี้มามากมาย หนึ่งในนั้นคือการปล่อยจรวด Falcon Heavy จรวดที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดที่บริษัทเขาเคยสร้างมา โดยจรวด Falcon Heavy น่าสนใจตรงที่มันสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้ง แทนที่จะกลายเป็นขยะหลังถูกปล่อยขึ้นสู่อวกาศซึ่งหากเป็นจริง มันจะลดต้นทุนการปล่อยจรวดไปได้มาก และเปลี่ยนโฉมหน้าของธุรกิจอวกาศไปโดยปริยาย แล้ววันที่ หก กุมภาพันธ์ คริสตศักราช สองพันสิบแปด ก็มาถึง จรวดยักษ์ Falcon Heavy ถูกติดตั้งพร้อมที่ฐานยิงจรวด ณ Kennedy Space Center รัฐฟลอริดา สถานที่ประวัติศาสตร์ที่เคยใช้ปล่อยจรวดอพอลโล การปล่อยตัวของ Falcon Heavy นับว่าเป็นไปได้สวย เมื่อจรวดเคลื่อนตัวพ้นชั้นบรรยากาศไปได้ถึงจุดหนึ่ง บูสเตอร์ทั้งสองตัวที่ประกบจรวดตัวหลักก็ดีดตัวออก แล้วบินกลับมายังฐานตามจุดที่กำหนดไว้แบบพอดีเป๊ะ ส่วนตัวบูสเตอร์หลักนั้นจะบินตามกลับมายังโลกทีหลัง เมื่อปล่อยกระสวยให้เคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งที่ต้องการ โชคร้ายที่ตอนขากลับดันเกิดความผิดพลาดทางเทคนิค บูสเตอร์หลักเลยพลาดเป้า ตกลงไปในทะเลแทน แต่ความผิดพลาดนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลย เพราะสายตาทุกคู่จับจ้องอยู่ที่ตัวกระสวย ซึ่งภายในติดตั้งรถยนต์ Tesla Roadster รุ่นล่าสุดมาด้วย พร้อมกับหุ่นคนขับ Starman ในชุดนักบินอวกาศ SpaceX ภารกิจที่สำคัญคือการส่งรถ Tesla Roadster สีแดงก่ำเข้าสู่วงโคจรของดาวอังคารตามเป้าหมาย แม้รถยนต์ Tesla อาจจะหลุดจากวงโคจรของดาวอังคาร เพราะแรงเหวี่ยงที่มากเกินไปหน่อย แต่มนุษยชาติก็ได้เห็นภาพประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่าไม่แพ้ภาพก้าวแรกของมนุษย์บนดวงจันทร์เลย ทั้งยังทำให้การแข่งขันพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศกลับมาคึกคักน่าจับตาอีกครั้ง แล้วพบกันใน episode ต่อไปที่ I'm Story Hunter